มาหาเก็บผักไปใส่นึ่งปลาพี่น้องเอ้ย นึ่งปลานิลปลาตะเพียนครับ ยอดบักบวบเอเล่อยู่ งามคัก ถืกฝน กำลังทั่ง ยอดบักบวบ กับยอดแมงอันนี้แหม บ้านพี่น้องเอิ้นหยังน้อครับนี่ ทางผมเอิ้นยอดขี้เหล็กบ้านนะ แต่กี้เกิดมาต้นเดียว โอ้ย ทะนุถนอมคัก อยากได้แนว บัดนี้เวลาเกิดมา โอ้ย เป็นหน่วย แตก หล่นไปหม่องใดก็เกิดหม่องนั้น ถางถิ่มก็บ่ดับแนว แต่ว่าก็ลวกแซ่บครับ ลวกแซ่บ นึ่งแจ่ว นึ่งกินกับน้ำพริก นึ่งใส่ปลาก็แซ่บ ยอดบักบวบก็กำลังงามพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ อ้วนรัวอยู่ อ้วนรัว นึ่งปลาครับ ได้นึ่งปลา โอ้ งามคัก ผักงาม ผักงาม <laughs> อาหารบ้านๆ เฮาครับ นึ่งปลาแล้วมื้อแลง <laughs> มีปลาก็กินปลาแหละ หาผักข้างฮั้วข้างสวนบ้านเฮาอะเนาะครับเนาะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้อ หม่องใดก็พอได้กินอยู่ แค่นี้ก็พอแล้ว งามคัก สะออนผัก